ช่วงนี้กระแสความนิยมที่จะนำปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ มาใช้งานก็กำลังเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ และเห็นความสามารถของ เอ ไอ ที่ล้ำหน้ามากขึ้น แต่ก็มีความเป็นห่วงอย่างมากจากผู้เชี่ยวชาญ โดยเฉพาะผู้บุกเบิกด้าน เอ ไอ จาก Google ถึงกับประกาศลาออกค่ะ เขาบอกว่าต้องลาออก เพราะว่าต่อไปจะได้วิพากษ์วิจารณ์ เอ ไอ ได้สะดวกมากขึ้น ถ้ามองดูเรื่องการทำงานของ เอ ไอ ในยุคนี้เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเริ่มใช้ ChatGPT กันแล้วนะคะ ซึ่งก้าวหน้าไปมาก และมีการทำการสำรวจและศึกษาพบว่านอกจากจะเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะแล้ว ก็ยังช่วยรักษาอาการทางจิตให้กับคนได้ ช่วยให้คนได้ผ่อนคลาย คุณนริศรา คินิมานพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะคะ ก็เห็นความสามารถหลาย ๆ ด้านของ เอ ไอ ที่จะช่วยมนุษย์ แต่อีกด้านก็มีความเสี่ยงที่น่ากังวลเช่นเดียวกันค่ะ
ChatGPT เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ด้านปัญญาประดิษฐ์ของบริษัท OpenAI อ่าซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมันคือเป็นปัญญาประดิษฐ์โมเดลภาษาขนาดใหญ่ หรือว่า Large Language Model เราก็สอนในด้านประเด็นอื่นอย่างเช่นคณิตศาสตร์หนึ่งบวกหนึ่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็ไปตอบว่าสองอะไรเงี้ยเป็นต้น หรือไม่ก็พวก fact ต่างๆ อย่างเช่น ประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัดอย่างเงี้ยนะครับองค์ความรู้ต่างๆ พวกนี้เข้ามา
ไม่ใช่แค่การโต้ตอบกับมนุษย์เท่านั้นนะคะ แต่การพัฒนาปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ใน ChatGPT สามารถดัดแปลง เขียนต่อ ถามตอบ และทำตามคำสั่ง เป็นผู้ช่วยที่ทำให้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นด้วย
ปกติแล้วเวลาเรา Google เพื่อจะค้นหาอะไรสักอย่างใช่ไหมครับทำ Search Engine เนาะใช่ไหมครับเราพิมพ์อะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องไปดูว่ามีผลการค้นหาที่ไหนบ้าง แล้วเราก็จะต้องมานั่งคลิกดูว่าไอ้สิ่งคำตอบเราจริงๆมันอยู่ที่ไหน แต่ ChatGPT ไม่ต้องเลย ChatGPT คือถามปุ๊บเขาจะสามารถสกัดส่วนที่เป็นคำตอบออกมาให้เราได้เลย
ฉลาดและง่ายแค่ไหน ลองให้ เอ ไอ เขียนอีเมลภาษาอังกฤษ โดยพิมพ์ภาษาไทย ตั้งโจทย์ว่า สมมุติว่าเป็นเจ้าของร้านขายของเล่น สั่งซื้อรถของเล่นจากจีน ไม่ถึง สามสิบ วินาที อีเมลภาษาอังกฤษที่พร้อมส่งถึงโรงงานที่จีนก็ปรากฏขึ้นค่ะ ไม่ใช่อีเมลทั่วไปนะคะ แต่ เอ ไอ คิดรายละเอียดขอแคตตาล็อก การสั่งขั้นต่ำ ราคาค่าส่ง
ดูโปรเลยไหมฮะ
รวมไปถึงการจ่ายเงินจากทางโรงงานให้ด้วย
เราเป็น จ่ายเงินยังไง option เป็นยังไง มี warranty หรือ
หรือในต่างประเทศเขานำเทคโนโลยี ChatGPT ช่วยแก้ปัญหาสุขภาพจิต โดยระบุว่าในทฤษฎี เอ ไอ Therapy อาจมีความสามารถในการให้การสนับสนุนที่เร็วกว่า และคุ้มค่ากว่าบริการด้านสุขภาพจิตแบบดั้งเดิม ซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับขาดแคลนบุคลากร รอบคิวที่ยาว และค่าใช้จ่ายที่สูง และยังช่วยให้ผู้ป่วยนั้นสามารถหลีกเลี่ยงความรู้สึกโดดเดี่ยว และความอับอาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคที่ยังคงมีโรคจิตเวชเป็นเรื่องที่ยังไม่ยอมรับค่ะ
ChatGPT สามารถรองรับคนให้เป็น สิบร้อยล้านคนมาพร้อมกัน มนุษย์เราอะครับมันไม่ได้มีเวลาให้กับคนอื่นได้มากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราคิดถึง ChatGPT เราห้าวินาทีเราคุยได้คุยกับเขาแล้วแต่สมมติว่าเรามีเพื่อนสักคนหนึ่งที่เป็น expert ที่เราเพื่อนซี้มากเลยนะแต่เพื่อนมันดูหนังอยู่อะ ติดต่อไม่ได้ทำไงดีอะไรอย่างเงี้ย get ไหมครับเพราะฉะนั้นอะคนก็รู้สึกว่าแล้ว ChatGPT มัน knowledgeable คือแบบว่าเป็นคนที่มีองค์ความรู้ ลึกเยอะมากสามารถแนะนำสิ่งดีๆให้กับคนนี้ได้คนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยได้ ChatGPT เป็นเพื่อนเนี่ย
แต่ก็มีคำถามค่ะว่าข้อมูลที่ได้นั้นน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน เพราะระบบการทำงานมาจากการประมวลผลข้อมูลที่มีในอินเทอร์เน็ต ทั้งข้อมูลที่มีแหล่งอ้างอิงและไม่มี หรือว่า Fake News ผู้เชี่ยวชาญอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะว่าการทำงานแบ่งเป็นสามระดับค่ะ คือนอกจากจะถูกออกแบบให้สามารถต่อคำของมนุษย์ได้แล้ว ยังมีทีมทำงานที่ออกแบบชุดคำถามคำตอบมากกว่า หนึ่งหมื่น ชุด ฝึกให้ เอ ไอ นั้นตอบแบบมีประโยชน์ หรือที่เรียกว่า Fact Check รวมถึงมีนักวิจัยที่เป็นคนคัดกรองให้ตอบออกมาดีที่สุด ข้อมูลไหนที่ไม่ควรตอบ ข้อมูลไหนที่ต้องปฏิเสธการตอบ คราวนี้ลองมาทดสอบ เอ ไอ ค่ะว่าจะสุ่มเสี่ยงและปฏิเสธการตอบอย่างไร
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ลองพิมพ์คำว่าประเมินบิตคอยน์ค่ะ
ChatGPT เนี่ยมันตอบมา สามสี่เวอร์ชันแล้ว เนี่ยมาเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองเพราะว่าเขาไม่ได้แบบจำมาบอก
เอ ไอปฏิเสธการตอบทันทีเพราะเป็นข้อมูลที่สุ่มเสี่ยง อาจกระทบต่อโลกของเงินดิจิทัลได้ แต่ก็มีการศึกษาแล้วค่ะว่าความผิดพลาดที่ เอ ไอ จะให้ข้อมูลที่สุ่มเสี่ยง เป็นอันตรายมากน้อยแค่ไหน เบื้องต้นพบว่าถ้าเป็นรุ่นที่ใช้อยู่ในปัจจุบันคือ จี พี ที สามจุดห้า อาจมีความผิดพลาดถึงร้อยละสี่สิบ แต่หากเป็นรุ่นที่อยู่ระหว่างการพัฒนามีความผิดพลาดนั้นประมาณร้อยละยี่สิบค่ะ การลาออกของดอกเตอร์เจฟฟรีย์ ฮิลตัน ผู้บุกเบิกปัญญาประดิษฐ์ซึ่งได้รับการกล่าวขานว่าเจ้าพ่อแห่ง เอ ไอ จากบริษัท Google ที่มองในอนาคตเกี่ยวกับอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากเทคโนโลยี เอ ไอ หรือว่าอีลอน มัสก์ที่เคยร่อนจดหมายเปิดว่าควรหยุดพัฒนา เอ ไอ ชั่วคราวเพื่อมาหาทางป้องกัน รวมถึงการก่อตั้ง Truth จี พี ที ขึ้น
เอ ไอ แบ่งเป็น สาม ยุคนะครับ แล้วเรากำลังอยู่เริ่มต้นยุคที่ สอง ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ยุคของ เอ จี ไอ โดยใช้เทคนิคชื่อว่า Large Language Model นี่แหละ ที่ทำให้เราเข้าสู่ เอ จี ไอ ได้ เอ จี ไอ ย่อมาจาก Artificial General Intelligence นะครับ นิยามของมันก็คือว่าความฉลาดของ เอ ไอ เท่ากับความฉลาดของมนุษย์ หนึ่ง คน นะครับ ที่สามารถเข้าใจเรื่องต่างๆ ได้หลากหลาย ส่วนอีกอันนึงครับเป็นยุคที่สามนะครับ คือเรียกว่า Artificial Super Intelligence นะครับ หรือ เอ เอส ไอ นะครับ เป็นยุคนี้แหละเป็นยุคที่อีลอน มัสก์กลัวนะครับ ก็คือ เอ เอส ไอ เนี่ยคือเป็นยุคที่ เอ ไอ เนี่ยมีความฉลาดมากกว่าความฉลาดของมนุษย์รวมกันทั้งหมดบนโลกใบนี้ แต่ก่อนเนี่ยเราเคยจินตนาการว่าเราจะถึงยุค เอ จี ไอ เนี่ยนะครับอย่างที่เป็นในวันนี้ ปี สองพันสี่สิบ แต่กลายเป็นว่า มันมาเริ่มต้นปีนี้ สองพันยี่สิบสาม นะครับ มันเร็วขึ้นกว่าที่คาดไว้ สิบเจ็ด ปี
แม้คำตอบอันตรายของเทคโนโลยี เอ ไอ ยังไม่ชัดเจน แต่ผู้เชี่ยวชาญมองค่ะว่า ในตอนนี้ เอ ไอ ยังไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่จะใช้ เอ ไอ ส่งผลให้เราได้รับผลกระทบ ดังนั้นมนุษย์ควรหยิบฉวยประโยชน์เพื่อปรับตัวและรับมือให้อยู่รอด โดยใช้ เอ ไอ เพื่อพัฒนาตัวเอง นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน